เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Just A Player ก็แค่ผู้เล่นเช่นเคยนะครับผม วันนี้เรากลับมาอยู่กับเอ่อ
You were blinded and imprisoned for how long?
วันนี้เรากลับมาต่อเกม DmC Devil May Cry นะครับผม ใน part ที่เก้าแล้วนะฮะ
Hundreds of years.
Are you sure you know your way around?
โอเค
Like the back of my hand.
น่าจะถูกนะเออ part ที่เก้าแหละ
Whoa, whoa, whoa.
โอ้ลวงลวงลวง
Are you nuts?
I forget. You and I see things differently.
เออสำหรับ part นี้ผมก็ไปอัพ
Seeing things differently can open new paths.
เลือดมาให้มันยาวขึ้นนิดนึงนะฮะ หลังจากที่เอ่
What do you mean?
อ
You only see evil in me because I am a demon.
เลดโอ๊ก ไม่พอ <laughs> เดี๋ยวค่อยเก็บเพิ่มนะฮะ
Try opening your mind. It's all a matter of perspective.
เอ้ย โอ้โห ตาของลุงนี่โคตรสุดยอด ย้อน ย้อนคืนสภาพได้ด้วย เหรอ
As I said, I see things differently. Follow me up ahead.
โคตรโหด เอาหายตัวได้ด้วย
I have something to show you.
โอ้ โห อะไรจะโหดปานนั้นลุง เฮ้ย เท่ว่ะ นี่ตาของ เอ่อ อุจิวะโทบิปะวะทุยไม่ใช่จะปุยการ์ตูนฮะ ขอไป เอา วาร์ปได้ด้วย เน็ตวงแหวนวาร์ปได้ ทุย คนละเกม มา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 ต่อกันนอกเรื่อง นอกเรื่องแล้ว ไปไปไป ในตรงนี้มันมีอะไรเนี่ย เอามันวิ่งมาให้นี่เองเลยอะอะไรอะไม่เป็นไร
Her name was Asiel, an ancient one. Nephilim, like you.
But I didn't know there were others.
The Nephilim were the third race. Sadly, they were hunted down and slain.
Why?
They wielded the power of both angels and demons. But unlike them, the Nephilim could easily cross worlds. They were formidable.
Which made them a threat. Like me.
And like you, they held great potential. What a waste. You want to reach your full potential? Perhaps Asiel holds the key.
อ๋อ หลังจากที่ฟังนะก็น่าจะมีกุญแจอยู่ที่ตรงรูปปั้นนั้นนะฮะ ประมาณนั้นไหม ไม่รู้นะ ไม่ลองไม่รู้ โดดอีกครั้ง เอ้ย ถึงเลย ไป โดด โดด เบื่อ <laughs> ทำไมไม่ถึงวะ อุ้ย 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 กดไม่ไป อะไรวะ สงสัยต้องได้เวลาเปลี่ยนแป้นพิมพ์แล้วฮะเนี่ย <laughs> อุ้ย นี่สินางฟ้าของแท้ ใช่ปะวะ
Ciel?
อะไรวะ วิทย์เอาแม่มด โห มีฟองอากาศด้วย
Nope, it's a fucking demon.
ไม่ใช่ฟองอากาศธรรมดาแน่นอน ตี ตี โอ้ย ฟองอากาศแตกไปด้วย เอ้า อุ้ย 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 ได้แล้ว ได้แล้ว อุ้ยหลบหลบหลบไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ หลบหลบโอ้โหทันนะฮะ อ่ะ เฮ้ยมีมีมีการอย่างนี้ด้วยเหรอวะ อ่า เอาไปไหนละ มาไล่คาถาใส่ดาบเหรอเรียบร้อย โอเค เออ ปัญหาได้อีกแล้ว สร้อย แล้วหันกลับไปเอาอะไรวะ หันมาดูสร้อย
Right.
ไอ้นั่นไง
Asiel holds the key.
กุญแจเหรอวะ ไป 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 แล้วก็ไปโอ้ไหลต่อจัง ไป ไปต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค บูทเอาบูทอ๋อนี่ ไป บูทโดด เรียบร้อย ได้มาแล้วนะไอ้ก็ดิด เอาอีกแล้วหลังจากที่ไม่ได้ไปโลกความฝันนานอุ้ยใช่ไหมเนี่ย
You don't remember me. You don't remember me. You don't remember me.
อือหือ อือหือ นี่น่าจะเป็นโซ่เส้นสุดท้ายแล้วนะฮะ เออน่าจะใช่นะฮะ มา ไปปลดให้รูปปั้นหน่อย นี่รูปปั้นสปาร์ตาสปาร์ด้าหรือเปล่าโหไม่แน่ใจนะฮะ อุ้ยทำไมรอบนี้มันสั้นจังวะ
Let's see what happens.
รอบอื่นเห็นยาวๆยิงยิงเรียบร้อย ไป ใช้หมัดได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้ด้วยต้องใช้ขวาน เอาเว้ยเอา เอา เฮ้ยตรงนี้ โอเค แล้วก็มีแสงสว่างแสงหนึ่ง เออ เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อยังมีกุญแจมือนะฮะ โอ้โห ระเบิดพลังใช่เปล่า
Dante, you are here because I wasn't able to protect you. For that I am truly sorry.
Your father fell in love with me. A love that transgressed rigid, ancient boundaries. We chose our path in the face of certain annihilation.
นี่น่าจะเป็นแม่ของดันเต้นะฮะ
We never regretted our choices,
เรื่องมันเศร้านะฮะ พอไม่รู้เรื่องหรอกเศร้าไว้ก่อน
but we never gave you yours, my dear son.
ดูดนตรีบรรเลงก็น่าจะรู้นะว่าน่าเป็นฉากเศร้า
Now, finally, you will have that choice. You will have a great power.
โอ้เข้ามา เข้ามาเรื่อยๆนี่น่ากลัวป่ะเนี่ย
A power that will allow you to forge your own path. That, my son, is freedom. Be brave, my son. I love you.
I love you เรื่องมันก็เศร้าจริงๆนะฮะ อะไรอ่ะ Devil Trigger ฮะ เอ้ยเอ้ยอ๋อ อันนี้นี่เองนะฮะ แปลงร่างเป็นร่างมารถุยไม่ใช่ นี่นะฮะ โอเค กด V แปลงร่าง แปลงร่างเลย มันเป็นยังไงอ่ะ เรียกแปลงร่างหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะเนี่ย ขาวแดงนะ ไม่ใช่ขาวดำ ขาวแดง แล้วผมก็เปลี่ยนเป็นสีขาวนะฮะ บึ๊บ เอายังยัง เอออ๋อโคตรโหดนะร่างนี้ผมก็ชอบ มา มันมี มันมี มัน มันมีเวลาของมันนะ แต่ถ้าเราตีแล้วเลือดเราจะเพิ่มนะ ตี monster แล้วเลือดเราจะเพิ่มเรื่อยๆ มา มา ดึงมาอีก ดึงมา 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 ดึง เอาหมด หมดก่อน อ๋อ เรียบร้อยนะ อ๋อ โอเค น่าจะได้ไอเทมครบหมดแล้วนะ พลังน่าจะได้ครบหมดแล้ว มา โอเค ได้แปลงร่างแล้วนะ ฮันเต้ แล้วเขาก็ย้อนสภาพ โอ้โห ถ้าย้อนได้ตั้งแต่แรกก็ย้อน ให้เดินมาดีๆก็ได้นะลุง โอ้โห แหม อะไรวะ
Oh, right, the tower. On my way.
กำลังไปกำลังไป กำลังไปครับ เรียบร้อย ไปสู้แน่นอนตรงนี้นานว่าแล้ว ชี้แม่คุณคุณ เอาไหมจะเอาไหมหนู เอาไหมจ๊ะ เอาไม้ เอาไม้ อู้หูเจ็บก่อน ทีละตัวจ้าทีละตัว โอ้ยไม่ ไม่โดนอ๋อไม่โดน โอ้ทางเลย เรียบร้อยตัวหนึ่ง อือ อือ อุ้ย อ๋อบล็อกได้นะ เอาหลบหลบหลบได้หลบได้นะ เอาเอาเอา เอาเข้าไป จะตายให้ไหมครับวันนี้จะตายให้ไหมครับ เรียบร้อย ยังไม่หมดอีกเหรอวะ ไม่ไหวแล้ว เอาตัวแม่มดกันเลย โอเค ยังยังยัง เรียบร้อย เอาตายยังเอายัง หมดยังหมดยังอ๋อตัวสุดท้าย อืมสองตัวนี่หว่า อ่า โอ้ก็คือว่าจะตายยากมากนะ อือเรียบร้อย โอเคทางไหนต่อ ไหนต่อวะ ไหนอะ อันนี้ปะอ๋อน่าจะใช่นะ เย่มีร้านอัปเกรดอัพเลย อัพได้สี่นะฮะอัพอัพเคียวกันเลย ไม่เหมือนไม่ค่อยแรงไงมัน Q บวก F อ๋อจะได้ยาวขึ้นเหรอ Q คลิกซ้ายเอ้ยได้ด้วยเหรอ อัพหมัดมั่งเดี๋ยวน้อยใจ E บวก F อ๋อโอเค ลองลองลอง Q คลิกซ้าย อ๋อ อ๋อ อ๋อเฮ้ยเท่อุ้ยอุ้ยล่วงล่วงล่วง อ่าลองหมัดมั่งลองหมัด หมัด E บวก F แล้วก็ปล่อยโอเค อุ้ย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 ล่วงล่วงล่วง ไปถูกทางไหมเนี่ย โอเคทางไหนต่อวะทางโน้นนะ ทางไหนต่อทางนี้อ่ะทางเดิมเลยนี่หว่า โอเค ทางไหนทางนี้นะฮะ ได้สู้แน่นอน ที่อย่างนี้นานว่าแหละ อะไรอ่ะ อ๋อยิงให้ปีกหักได้เหรอ อย่าเพิ่งล่วงนะ ยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อย เฮ้ยปีกหักก็ตกไปตายเหรอวะ อ่า เรียบร้อย อื้อนะฮะ อ้าวมีมีเรื่องมีเรื่องต่อยต่อยเอาไม่ตกเลยนะ ตกตกไปดิ เอ้ายังไม่ตกอ่ะ มาไม่ตกเหรอ โอ้ยัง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 ไม่หมด เอาไหมล่ะครับ มาไหมมาไหม มาไหม มาไหมมาไหม เฮ้ย อุ้ยล่วงล่วง โอ้ยหนีทันล่วง ขอเราเลือดแป๊บ มา มา เฮ้ยได้ลองภาพใหม่ไปด้วยเลยนะฮะ เรียบร้อย มาเรียบร้อยหมด เอาเอาเออเออเออ ยังยังไม่หมดอีก อุ้ยแม่งย้ายไอ้ฟอร์กัดได้ด้วยเหรอเนี่ย โอเค เอ้า วับหนีวับหนี วับหนีลบ ลบลบไม่ทัน เออระเบิดได้ด้วย มามา มาไหม ลอยอยู่กลางอากาศอย่างเงี้ยแหละไม่ไปไหน อุ้ยอุ้ยเกือบไป มา เรียบร้อยล่วงแน่นอนล่วงล่วงอุ้ยเกือบ โอเคนะฮะทางไหนต่อเดี๋ยวเก็บเลือดก่อน เรียบร้อยไป ทางไหนทางนี้ป่ะผมไม่น่าใช่ เราเพิ่งมาในทางนี้ นู่นทางนู้น ใช่ป่ะวะ เออไม่น่าใช่นะ ไป ไป ไปโอเค แต่มันเหมือนทางที่เราเพิ่งมาป่ะวะ เออช่างมันนะฮะ โดด ขึ้นไปไงเนี่ย อ้าวไหลไหลไหล โอ้ยไหลได้ด้วยอะไรวะ โอเคทางนี้ ทางนี้เฮ้ย มันก็กลับมาที่เดิมอ่ะ เดี๋ยวนะ เราไปไงวะ อ๋อทางนี้ป่ะ ทางนี้นี่หว่าโธเอาซะหลง
That was wild.
Come here.
นี่นะผม ดันเต้ก็เริ่มเป็นสีขาวนิดนึงแล้วนะฮะตอนนี้
What is it?
ใช้
You found your inner devil,
ใช้พลังนะ
but you have yet to discover your full potential.
Mainly, I just want to kill the Demon King named Mundus.
And if you do kill Mundus, who would take his place?
จบยังโอเคเอาละครับสำหรับ part นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับผมเอาละครับสวัสดีครับผม